คุณครูที่โรงเรียนบอกว่าอย่าบอกว่ามาโรงเรียนให้บอกมาเล่น แต่สุดท้ายอ่ะกูรู้สึกว่ามันก็คือการมาโรงเรียนอ่ะใช่กูก็พูดยังพูดอยู่ว่าเป็นมาโรงเรียน
มันคือความจริง แนวคิดของนิกกี้ก็แล้วกันเนาะคือคุณพ่อคุณแม่ลองนึกดูว่าการที่เราพูดว่าเราไปเล่น
อืม
มันใช่เจตนาที่เราอยากให้เขาไปไหมโรงเรียนคืออะไรอ่ะหมายความว่าไปเพื่อเรียน
ใช่ ที่พ่อแม่พูด อืม
ใช่ป่ะดังนั้นการที่เราบอกลูกว่าเราไปเล่นไงลูกไปเจอเพื่อนไงคะอะไรเงี้ยพูดได้นะว่าเราไปเล่นและเราไปเจอเพื่อนพูดได้ใน part ของการที่ว่าเราไปโรงเรียนเพื่อเรียนแล้วถ้าเรียนเสร็จเราได้เล่นเราได้เจอเพื่อนด้วยไงอันนี้เป็น part ที่เหมือนเป็นของแถมหรือเป็นองค์ประกอบที่มันอยู่
อืม ของแถม อืม
ในสิ่งที่โรงเรียนมีเราพูดได้แต่ถ้าเราหลอกลูกว่าไปเล่นซึ่งมันไม่ใช่เข้าใจเจตนาที่คุณครูพูดอยู่นะว่าแบบมันเหมือนกับว่าคุณครูอยากให้เราหลอกล่อเราต้องบอกหน้าที่ดีกว่าคือการที่เรายืนบนความจริงจริงๆก็คือหน้าที่ของเขาคือไปโรงเรียนเพื่อไป
อืม อืม อืม
รับความรู้ไปเรียนรู้นั่นเองนะดังนั้นการที่เราไปหลอกล่อให้ไปเล่นไงลูกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เจตนาจริงๆของเรานะ
อืม อืม
มึงลองนึกสภาพว่าถ้าลูกเราไปโรงเรียนแล้วเพื่อไปเล่น ไม่เอาความรู้อะไรทั้งสิ้น
อืม
ลองนึกสภาพว่าลูกเป็นวัยรุ่นคุณจะเจ็บปวดแค่ไหนที่เวลาลูกเราไปแล้วโดดเรียนไปเล่น
อืม
หรือว่าโดดเรียนไม่เข้าห้องเรียนไปเล่นอยู่ข้างนอก
เนี่ยเหมือนกูไงพ่อบอกว่า
เราจะรู้สึกยังไง
เรียนไงก็ได้ให้มันจบกูก็เลยเข้าเรียนไม่เคยโดดเรียนแต่ใส่หูฟังทุกครั้งที่เรียน
เห็นปะเรารู้สึกยังไงอะ
กูขอแค่จบ
แล้วถ้าเป็นเราเรารู้สึกยังไงอะสมมุติละโนไปนั่งแบบ
เออ
<laughs> หูฟังแล้วก็ปัด iPad อยู่เงี้ยเราจะรู้สึกเจ็บปวดนะ
อ่า อืม เสียเงินนะไปส่งเรียน
นึกออกใช่ปะ เราก็เสียเงินนะเว้ยกูส่งเรียนนะเว้ยกูให้มึงไปเรียนรู้บนกระดานของคุณครูนะเว้ยหรือต่อยอดของคุณครูดิมึงไปเพื่อเอาความรู้บางอย่างของคุณครูมาคุณเอาความรู้มาต่อยอดที่บ้านก็ได้
เออ อืม อืม
คุณไปเพื่อเอาความรู้เก็บเล็กนิดนิดหน่อยหน่อยก็ยังดีดังนั้นเราไปเพื่อไปเรียนรู้ไงเราไม่ได้ไปเพื่อไปเล่น
อืม
ดังนั้นเจตนาเราต้องไปให้ถูกจุดเพื่อให้เขามี mindset เหมือนที่เราบอกว่าสิ่งที่เขาโตมาประสบการณ์ที่เรากำลังใส่ให้เขามันเหมือนสิ่งที่เขาต้องเห็นเป็นทางข้างหน้าแค่นั้นแหละดังนั้นถ้าเขามี mindset เกี่ยวกับโรงเรียนแบบเนี้ยมันจะทำให้เราอ่ะยากขึ้นในอนาคต เราต้องมานั่งปรับจูน
กูกะมาเล่น
อะไรตรงนั้นอีกอ่ะมันไม่ใช่นึกออกใช่ปะดังนั้นมันดีกว่าที่เราจะไปพูดตรงๆไปเลยว่านี่คือเราไปเรียนนะลูกมันคือหน้าที่
อืม เพราะมันคือความจริงไงสุดท้ายเขาจะต้องรู้อยู่แล้ว
มันก็คือความจริง ถ้าเรายืนบนพื้นฐานของความจริงทุกอย่างมันจะง่ายสำหรับใครที่ติดตามนิกกี้มาแล้วก็ชอบแนวทางการเลี้ยงลูกถ้าอยากได้จิตวิทยาการสื่อสารและการสร้างวินัยเชิงบวกรวมถึงการสร้าง EF ที่ดีให้กับลูกด้วยเนี่ยแล้วชอบแนวทางการเลี้ยงแนวทางการสอนของนิกกี้นะคะก็สามารถที่จะสมัครเรียนหลักสูตรของนิกกี้ได้นะคะในการเรียนเป็นการเรียนออนไลน์หรือถ้าใครที่จะอยากปรึกษาเป็นรายชั่วโมงสามารถทักมาปรึกษากับนิกกี้โดยตรงได้เลยเพื่อที่จะเฉพาะเจาะจงกับลูกเรากับบ้านเราเลยว่าวิถีของลูกเราเป็นแบบนี้เราจะรับมือกับเขายังไงในเชิงจิตวิทยาต้องเห็นอะไรบ้างถ้าไม่อยากพลาดก็ทักเข้ามาปรึกษา หรือลงคอร์สเรียนได้เลยนะคะ สมัครได้ที่ไหน สมัครได้ที่ Line แอดของนิกกี้หรือ Line แอดของตัวแทนของนิกกี้ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ